พยายามจนหมดปัญญา ได้เวลาก้มหน้ารับกัน ยื้อเท่าไรก็ยิ่งทำให้เธอนั้น ลำบากใจ ในแววตาที่เธอมองกัน บอกอะไรกับฉันมากมายความอึดอัดมันฟ้องใจไม่มีทาง เป็นอย่างเดิมต่อให้เชือกวิเศษผูกเราไว้เหนี่ยวรั้งให้ตายคงได้แค่ตัวยิ่งห้ามเท่าไรยิ่งยื้อแค่ไหน ยิ่งเห็นแก่ตัว เมื่อรักมันทำให้เธอหนักใจฝืนไปมันก็เท่านั้น เมื่อฉันมันทำให้เธอกดดันก็พอกันที วันนี้เราเดินมาสู่ทางฝัน เธออย่างนั้นก็ให้เธอโชคดี ไม่ต้องทนอยู่ตรงนี้ทรมาน ขอบใจเธอที่ทนกันมาอุตส่าห์รันแรมกับฉันตั้งไกล ฉันมันมีแค่หัวใจทำให้เธอ ได้เท่านี้ อย่ากังวลอย่าห่วงอะไร ไม่มีใครมองเธอไม่ดี ฉันผิดเองก็โทษทีที่วันนี้ ดีไม่พอ ต่อให้เชือกวิเศษผูกเราไว้เหนี่ยวรั้งให้ตายคงได้แค่ตัวยิ่งห้ามเท่าไรยิ่งยื้อแค่ไหน ยิ่งเห็นแก่ตัว เมื่อรักมันทำให้เธอหนักใจฝืนไปมันก็เท่านั้น เมื่อฉันมันทำให้เธอกดดันก็พอกันที วันนี้เราเดิ นมาสู่ทางฝัน เธออย่างนั้นก็ให้เธอโชคดี ไม่ต้องทนอยู่ตรงนี้ทรมาน แม้ว่ารักนี้ต้องดำลา แม้ว่าฉันคือคนที่เสียน้ำตา ที่แล้วมาก็จะไม่เสียดายเพราะชีวิตที่เคยมีเธอ เพราะชีวิตครั้งหนึ่งที่ได้รักเธอ ก็คุ้มเกินพอ เมื่อรักมันทำให้เธอหนักใจฝืนไปมันก็เท่านั้น เมื่อฉันมันทำให้เธอกดดันก็พอกันที วันนี้เราเดินไปสู่ทางฝัน ใจอย่างนั้นก็ขอให้เธอโชคดี ไม่ต้องทนอยู่ตรงนี้ทรมาน เมื่อรักมันทำให้เธอหนักใจฝืนไปมันก็เท่านั้น เมื่อฉันมันทำให้เธอกดดันก็พอกันที วันนี้เราเดินมาสู่ทางฝัน เธออย่างนั้นก็ขอให้เธอโชคดี ไม่ต้องทน อยู่ตรงนี้ทรมาน
โอเคนะมาท้ายคลิปนะครับก็ลืมบอกเจ้าสิ่งนี้ครับคือเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ คืออ่าอะไรแล้ว นี่ครับ คือ ผมจะประกาศผลณวันที่เอ่อณวันที่วันนี้วันที่อะไร เอ่อวันนี้วันที่ วันนี้วันที่สิบห้างั้น ผมจะประกาศผลณวันที่ ประมาณไหนดีสิบแปด แล้วกันนะครับ ผมก็โอเคครับขอให้ทุกท่านมีความสุขด้วยนะครับ เล่นสงกรานต์ให้สนุกเด้อส่วน อันนี้ก็คงจะเป็นแบบ การฉลองครบร้อยห้าสิบ subscribe ไปในตัว แล้วก็ ห้าพัน วิว ไปในตัวด้วยนะครับ แล้วก็ ฉลองให้ทุกคนมีความสุขกับทรูมันนี่ไปหลังสงกรานต์ด้วยนะครับ ก็ ถามว่าผมเล่นน้ำไหมก็ปีนี้ไม่เล่นนะ เพราะว่ายังไงขี้เกียจเหรออะไรประมาณนั้นแล้วกันนะครับ ก็ เล่นสงกรานต์ระมัดระวังด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ โอเคนะครับ ก็ ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งก็ต้องนั่งทำคลิปกันต่อเลยนะครับ ก็ ยังไงอ่ะเอ่อแล้วก็จะได้รับบัตรทรูนะครับณวันที่ตามนี้ครับ นะครับ จะประกาศผลวันที่สิบแปดแต่ว่าคุณจะได้รับทรูวันที่ ยี่สิบมันเกินไปปะเอาสิบเก้าแล้วกันนะ ส่วนกิจกรรมนี้จะมีผู้ชนะแค่หนึ่งเดียวนะครับ ก็ นะครับ ถ้าเกิดใครโชคดีก็จะได้ไปนะครับ โดยการที่ ผมจะไม่เอาเปรียบเด็ดขาดครับ รอบที่แล้วบางคนถามว่าพี่เอาเปรียบพี่เลือกเองหรือเปล่านะครับ ซึ่งบางคนไม่เชื่อ คราวนี้ผมก็จะมาใช้โปรแกรมสุ่มให้ดูกันต่อหน้าต่อตาเลยนะครับ ในคลิปนะ ก็ โอเคครับผม เอางี้ดีกว่า สิบแปดเกินไป เอาสัก สิบเจ็ดเหรอ เอ่อสิบเจ็ดประกาศผลน่าจะดีเหมือนกันนะ โอเคครับ ส่วน จะปิดรับคอมเมนต์ก็วันที่ สิบหกตอนสี่ทุ่มนะครับ โอเค ก็ชวนเพื่อนๆแถวๆบ้านแบบนี้ แล้วแต่มาร่วมสนุกกับเราก็ ไม่ว่านะครับ ก็โอเค ส่วนผู้ที่มีสิทธิ์นะครับผมก็ จะมา อะไรแล้วแต่นะครับ แต่ว่า ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ แล้วก็ที่ผมพูดเด้อไปในคลิปตะกี้นะ ไม่ใช่ว่าเป็นคนอีสานหรือเหนืออะไรแบบนี้ เป็นคนใต้นะครับ แต่ว่า เออ ก็เคยบอกไปนี่นะ ว่าเป็นคนใต้นะครับ ก็โอเค สวัสดีครับ